สวัสดีครับ โอ้โห ดอกสวยงามมากครับนี่นะครับ ว่านหางจระเข้นะครับ เราเลี้ยงแบบฝรั่งนะครับเรียกบุฟเฟ่นะครับให้มันโตเองหากินเองนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ดอกสวยงามมากครับนี่นะครับ ว่านหางจระเข้นะครับ เราเลี้ยงแบบฝรั่งนะครับเรียกบุฟเฟ่นะครับให้มันโตเองหากินเองนะครับ วันนี้วันที่ 23เฮ้ย วันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายน พศ 2564 นะครับ นี่ช่วงนี้ ผมเคยถ่ายทำไว้นะครับว่า มันจะมีโด่ไม่รู้ล้มกับว่านหางจระเข้ครับที่มันจะออกดอกช่วงเนี้ยช่วงปลายปีนะครับพฤศจิกาธันวาออกดอกนะครับ ข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับ th.m.wikipedia.org แม้อ่านชื่อติดมาด้วยนะครับว่านหางจระเข้นะครับ นี่ดูสวยงามมากนะครับ ชื่อทวีนามอะโลเวล่าชื่อคุณไหมครับว่านหางจระเข้ เป็นต้นพืชที่มีเนื้ออิ่มอวบจัดอยู่ในตระกูลลีเลียมนะครับ แหล่งกำเนิดดั้งเดิมอยู่ที่ คาบสมุทรอาหรับสายพันธุ์ของว่านหางจระเข้มีมากกว่า 300 สายพันธุ์โอ้โห ซึ่งมีทั้งพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ จนถึงพันธุ์ที่มีขนาดเล็กนะครับมีใบแหลมคล้ายกับเข็มเนื้อหนาและเนื้อในมีน้ำเมือกเหนียว ว่านหางจระเข้ ผลิดอกในช่วงฤดูหนาวนี่นะครับเดือนพฤศจิกายนที่ผมถ่ายทำนี้ ดอกจะมีสีแตกต่างกันเช่นเหลืองขาวและแดงเป็นต้นนะครับแต่ผมดอกสีชมพูใช่ป่ะเมื่อกี้นี้มาอ่านวิกิพีเดียนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปตัดต่อรวมวิธีหนึ่งนะครับ คำว่าโลนะครับเป็นภาษากรีกโบราณหมายถึง ว่านหางจระเข้ ซึ่งแผลงมาจากคำว่า อะไรอะ เอาเหล้า นะครับ A W L A L เอาเหล้า A W L ก็ O นะครับ เอาเหล้า <laughs> มีความหมายว่าฝาดหรือขมเป็นภาษายิว ฉะนั้นเมื่อคนได้ยินชื่อนี้ ก็จะทำให้นึกถึงว่านหางจระเข้นะครับว่านหางจระเข้เดิมเป็น พืชที่ขึ้นอยู่ในเขตร้อน ต่อมาได้ถูกนำไปแพร่พันธุ์ในยุโรปและเอเชีย โดยปลูกเพื่อใช้ในการเกษตรและการแพทย์ รวมถึงการตกแต่งและปลูกเป็นต้นไม้กระถาง วุ้นในใบว่านหางจระเข้ มีสารเคมีอยู่หลายชนิด เช่น อะโลอิโมดิน อะโลซิน อะโลอิน GLYCO ครับ ไกลโคโปรตีน น่าจะนะครับ ถ้าผิดก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เล่นอื่นยางที่อยู่ในว่านหางจระเข้มีสาร เอนทราควินอนไม่รู้ว่าดูว่าครับ ลองมาดูข้อมูลในวิกิพีเดียนะครับ ที่มีฤทธิ์ขับถ่ายด้วย ใช้ทาเป็นยาดำ มีการศึกษาวิจัยงานว่าวุ้นหรือน้ำเมือกของว่านหางจระเข้เนี่ย รักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลเรื้อรังและแผลในกระเพาะอาหารนะครับ ผมเคยเห็นนะครับ มีคนเขา โดน สัตว์กัดที่มือนะครับ กัดเป็นแผลเวอะเลยนะครับ บอกว่าไปหาหมอบอกไม่เขาใช้ว่านหางจระเข้นะครับ ในการ พาเอาวุ้นมันอะ แล้วก็มาแปะที่แผลนะครับ น่าจะหายดีแล้วตัวนี้เพราะว่าเขาบอกเขาใช้ประจำครับ เขาเป็นแผลเต็มตัวเลย เขาเป็นประเภท พลานนะครับ การเพาะปลูกนะครับว่านหางจระเข้ปลูกง่ายนะครับ โดยการใช้หน่ออ่อนปลูกได้ดีบริเวณทะเลที่เป็นดินทราย และมีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ จะปลูกในกระถางก็ได้นะครับ ในแปลงก็ได้ ปลูกห่างกันสัก 1-2 ศอกนะครับ ก็ ประมาณ 1 เมตรนะครับ ปลูกห่างเพราะว่าเวลามันโตแล้วมันใหญ่นะครับ เพื่อที่ต้องการน้ำมาก แต่ต้องการการระบายน้ำดีพอมิฉะนั้นมันไม่รากเน่าแล้วตายนะครับ ว่านจระเข้ชอบแดดรำไร ถ้าถูกแดดจัดใบจะเป็นสีเหลือง ใบจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ อย่างที่ผมถ่ายดูนะครับ มีบางต้นใบสีน้ำตาลแดงนะครับ อีกวิธีก็คือนำเมล็ดไปปลูกในกระถางต้นไม้ได้อีกด้วยนะครับ การรักษาแผล ว่านหางจระเข้อะโลเวล่านะครับ รู้จักกันดีนะครับในการรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลสดนะครับอย่างที่บอกแผลสดนะครับ แผลโดนสัตว์กัดนะครับ แผลสดช่วยบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อน มีส่วนช่วยในการรักษาแผลผ่าตัดเช่นกันนะครับมาแผลสดนะครับว่านจระเข้เอาไปแปะ ว่านจระเข้มีฤทธิ์สมานแผลใน ทำให้แผลหายเร็วขึ้น เนื่องจากในว่านจระเข้เนี่ยมีส่วน ช่วยเร่งในเซลล์ผิวหนัง แบ่งตัวเพื่อซ่อมแซมผิวได้ดีขึ้นนะครับ หากว่าจระเข้เนี่ยไปสกัดเป็นน้ำเมื่อนำไปใช้ในการรักษาแผลผ่าตัด พบว่า ช่วยให้แผลสมานเร็วขึ้น ป้องกันการเกิดรอยแผลเป็น ว่านหางจระเข้ เมื่อใช้จะช่วยขจัดรอยแผลเป็นที่เกิดขึ้น ทำให้แผลแลดูจางลงนะครับ ก็ มีบางคนนะครับที่เป็นแผลเป็นเขาจะเอาว่านหางจระเข้ไปแปะนะครับ แปะที่แผลมันจะจางลงนะครับ มันจะเหมือนรอยมันหายอ่ะ ก็บางคนก็ใช้ไปโบ๊ะหน้านะครับ ตอนกลางคืนนะครับก่อนนอน อาบน้ำแล้วนะครับเข้าที่นอนปุ๊บก็เอา ว่านหางจระเข้นะครับ ฝานเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็โบ๊ะหน้าเข้าไปนะครับ แปะแปะบนหน้า ผิวหน้าของคุณก็จะขาวใสกระจ่างไวดูอ่อนเยาว์นะครับ เนี่ยผมชอบจริงเลยตรงเนี้ยเอาโบ๊ะหน้านะครับ เราจึงเห็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากประโยชน์ของว่านหางจระเข้นะครับ ไปเป็นส่วนผสมในรูปแบบต่างๆ ทั้งครีมทารักษาโรคผิวหนังและแผลอักเสบนะครับ ช่วยรักษาอาการอักเสบของผิวหนังและเนื้อเยื่ออ่อน หรือการทำเป็นโลชั่น โดยมีส่วนประกอบของวุ้นว่านหางจระเข้นะครับ ทีนี้ดูจากเว็บนี้มานะครับ medthai.com นะครับ นี่นะครับ ผ่าเอาเนื้อในมันออกมานะครับ ข้างในมันเป็นวุ้นๆนะครับ อยู่ภายใน ว่านหางจระเข้นะครับที่เอามาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ จะที่ผมลอง แต่ที่ผมเคยลองทำเนี่ยก็คือล้างก่อนนะครับ มันจะ มียางเหลืองๆล้างออกนะครับ เราฝานเอาวุ้นออกมาแล้วก็ล้างน้ำนะครับ ให้เอายางเหลืองออกนะครับ แล้วก็ ฝานอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาโบ๊ะหน้าเลยครับ น่าจะโอ้ ไอ้ต้นมะค่าโมงนะครับ ลูกฝักมันร่วงนะครับลมมันแรงวันนี้ สรรพคุณของว่านหางจระเข้นะครับ 1ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน โอ้โหแจ๋วเลยนะครับ ด้วยการรับประทานเนื้อวุ้นนะครับที่จะทำ ปั่นนะครับ ปั่นให้เป็นน้ำดื่มนะครับ ก็ ช่วยลดเบาหวานนะครับ 2นะครับ มันจะมี ช่วยแก้อาการปวดศีรษะนะครับ ด้วยการตัดใบสดของว่าน หางจระเข้แล้วทาปูนแดงด้านหนึ่ง แล้วด้านที่ทาปูน ปิดตรงขมับ ช่วยบรรเทาการปวดศีรษะได้นะครับ วุ้นว่านหางจระเข้มีสรรพคุณช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารได้ด้วย แก้โรคกระเพาะแก้ลำไส้อักเสบได้นะครับโดยการใช้ ใบนะครับมาปอกเปลือกนะครับแล้วก็เอาวุ้นนะครับมารับประทาน วันละ2 ครั้งนะครับ2 ช้อนโต๊ะเนื้อวุ้นนะครับ2 ช้อนโต๊ะ หานะครับใช้เป็นยาถ่ายยาระบายได้ด้วยโอ้โห ทานแล้ว เกิดอาการ ถ่ายนะครับเป็นยาระบายได้ด้วยนะครับ นำยางไปเคี่ยวให้ระเหยน้ำนะครับออกให้หมดแล้วก็ทิ้งไว้เย็น จะได้เป็นสีน้ำตาลหรือดำนะครับก็เลยเรียกว่ายาดำอ๋อมันคือนี่ครับยาดำมันคือว่านหางจระเข้นี่เองนะครับ ให้ในการรักษาแผลโบราณนะครับที่ต้องการให้มีฤทธิ์เป็นยาระบายอยู่มีตำรับยานะครับยางในใบ รักษาการท้องผูกนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่ากินเข้าไปแล้วมันจะถ่ายนะครับ รักษาริดสีดวงทวารด้วยการใช้เนื้อวุ้น เราให้ปลายแหลมเล็กน้อยแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นจน มันแข็งนะครับแล้วก็ นำไปใช้หนีบในช่องทวารหนักนะครับควรทำเป็นประจำครับ 1-2 ครั้งต่อวันนะครับจนกว่าจะหายนี่เนื้อวุ้นนะครับใช้เป็น ยารักษาริดสีดวงทวารได้ด้วย ช่วยแก้หนองในนะครับใช้รากใช้เหง้านะครับ 9นะครับช่วยแก้ มุตกิจหรือฤดูขาวของสตรีนะครับใช้รากและเหง้านะครับ10นะครับ ทั้งต้นของว่านจระเข้มีรสเย็นใช้ดองกับสุรานำมาดื่มช่วย ขับน้ำคาวปลาได้นะครับทั้งต้นแหมอันนี้น่าลองนะครับเอามาดองกับสุรานี่11ช่วยบรรเทาและแก้อาการปวดตามข้อนะครับ น่าจะได้มีรสเย็นนะครับตาม สุรา พอกรักษาฝีได้ด้วย13ช่วยรักษาแผลสดอันนี้บอกไปแล้วนะครับ รักษาแผลสดแผลจากของมีคมแผลที่ริมฝีปากแก้ฝีแก้ตะมอย ตะมอยคืออะไรครับ โดยเอาวุ้นจากว่านจระเข้นะครับมาแบบเอามาฝานแล้วก็แปะไว้นะครับแล้วก็ผ้าปิดไว้ให้มัน กันแมงวันมันตอมนะครับ แล้วก็หยอดน้ำเมือกนะครับลงตรงแผลให้ชุ่มอยู่เสมอนะครับ เป็นครีมกันแดดนะครับไม่รู้ว่า SPF เท่าไหร่นะครับลองไปค้นหาข้อมูลดู ช่วยรักษาโรคเรื้อนกวางหรือว่า โรคสะเก็ดเงินได้ด้วยนะครับแม่แจ๋วจริงๆว่านหางจระเข้ยังช่วยในการย่อยอาหารทำความสะอาดลำไส้ใหญ่ช่วยในการดีท็อกซ์นะครับล้างสารพิษในร่างกาย ช่วยการทำงานของระบบกระเพาะอาหารและช่วย ลดปริมาณของเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ด้วยโอ้โหนะครับดู นะครับเดี๋ยว สารในว่านหางจระเข้นะครับ ว่านจระเข้อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุรวมไปถึงกรดอะมิโน อีกหลายชนิดที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกายเช่น ธาตุแมกนีเซียม โพแทสเซียมทองแดง แมงกานีส ซิลิเนียม ธาตุอะไรซิลิเนียมเพิ่งได้ยินนะครับธาตุซิลิเนียม ธาตุโครเมียม วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน B1 B2 B3 B6 B9 โคลีน และยังเป็นพืชเพียงไม่กี่ชนิดนะครับที่มี วิตามิน B12 อีกด้วยโอ้โห เรามาดูข้อมูลนะครับในเว็บไซต์ medthai.com นะครับ ว่านหางจระเข้ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ